จากนั้นฉันก็ไปท่องโลก ปรากฏไอ้พวกเสื้อแดงไอ้พวกด้อมแดงมันคุยกันเว้ย มันบอกว่ามึงมึงอะไร มึงรู้จักด็อกเตอร์มัลลิกาหรือเปล่าแล้วยังไง ด็อกเตอร์มัลลิกามึง กูเป็นเสื้อแดงนะแต่กูมีความรู้สึกกูชอบด็อกเตอร์มัลลิกาว่ะนั่น กูชอบด็อกเตอร์มัลลิกามากเลยกูเป็นเสื้อแดงแต่กูชอบด็อกเตอร์มัลลิกาว่ะ ทั้งๆที่มันเป็นสลิ่มแต่กูชอบมันว่ะ มึงชอบด็อกเตอร์มัลลิกาตรงไหนคอนเทนต์ใช่ไหมไม่ทำไมคนอะไรด่าแล้วสวยดี <laughs> มันบอกว่ากูด่าแล้วหน้าตากูสวย มันบอกว่าคนอะไรแปลกแปลกยังไง ขนาดด่ายังสวยอยู่เลยอะว่าสัน <laughs> อืมกูก็เลย บางทีเสื้อแดงก็น่ารักดี <laughs> มันชมว่าเราสวย แม้ตอนที่เราด่าเราก็ยังสวยอยู่มันว่า มันคงไปดูใครมามันคงไปดูไอ้คณะของลิเกของมันมานะแล้วไอ้คนนั้นเนี่ยหรือใครก็ตามที่ที่ที่เป็นตัวจี๊ดของมันอะแล้วด่าแล้วมันไม่สวยไงเข้าใจปะ ยิ่งด่ายิ่งน่าเกลียดยิ่งด่ายิ่งไม่สวยแต่ดร.มัลลิกายิ่งด่ายิ่งสวยยิ่งด่ายิ่งสวยทำหน้ายักษ์ก็สวยคือมันก็คงมีความรู้สึกว่าเอออะไรเงี้ยมันไม่สนใจคำที่ฉันด่าเลยแต่มันบอกว่าคนอะไรวะยิ่งด่ายิ่งสวยยิ่งทำหน้าด่าก็ยิ่งสวยมันว่า <laughs> เออ ฉันก็เลย เจ๊เลยทำยังไงกูก็เลยหยุดท่องโลกยุทธจักรแห่ง TikTok เสร็จแล้วไปส่องกระจก ส่องกระจก แล้วเจ๊ทำยังไงส่องกระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี อ๋อนาทีนี้ ทั่วยุทธจักร TikTok ก็ด็อกเตอร์มัลลิกานาซีในปัตตภีนี้ไม่มีใครงามเกิน <laughs> มีคนบอกว่าหยุดกินโชว์ครับผมหิวนี่มันเป็นคอนเทนต์